ไทยเคเบิลชแนล
Systems evolved
ออกอากาศผ่านดาวเทียม เอ็นเอส
planetary scale
เอส ซิกในระบบเค
and stick them in such an incredibly small container,
ยู Band ความถี่ frequency หนึ่งหนึ่งหก สามห้า
disproportionate amounts of atmosphere, soil, water, ocean,
Symbol rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
and have the same principles basically function.
รายการต่อไปนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กและเยาวชนควรได้รับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่ช่วงเวลาของการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะนั่นเองนะคะแน่นอนค่ะเราอยู่ด้วยกันในรายการ upstyle by faernes ค่ะเพราะก็เป็นประจำนะคะทุกวันพุธค่ะห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นที่นี่เลยนะคะช่องแปดทีวีพูดได้นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องของปัญหาเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าใครต่อใครก็คงจะคิดว่าเป็นปัญหาที่หนักแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ใช่ไหมคะแต่จากการที่นันที่ทำรายการนี้มาค่ะต้องบอกว่าก้าวเข้าสู่ปีที่สองกันแล้วนะคะคุณผู้ชม รู้สึกทันทีเลยค่ะว่าปัญหาไม่ว่าจะเป็น รังแคอาการคันศีรษะนะคะผมหลุดร่วงหรือแม้กระทั่งผมบางศีรษะล้านเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยจริงๆมันมีทางออกค่ะเพียงแต่ว่าคุณต้องหาทางออกนั้นให้เจอและถ้าเกิดว่าคุณบอกว่ากำลังนั่งชมรายการนี้อยู่แล้วแล้วก็คุณเจอทางออกแล้วค่ะซึ่งแน่นอนค่ะวันนั้นได้ฟังประสบการณ์หลากหลายเลยนะคะที่เป็นผู้ใช้จริงของผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพร faernes ค่ะเขาเข้ามาบอกเลยว่าผมเขาขึ้นนะผมเขายาวเร็วขึ้นผมหนาขึ้นกว่าเดิมบางคนศีรษะล้านปรากฏว่ามีผมขึ้นเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงค่ะจากแชมพูขวดนี้แต่ว่าวิธีการใช้ค่ะแตกต่างเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะวิธีการใช้แชมพู faernes เนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็แตกต่างโดยสิ้นเชิงค่ะการใช้ใช้อย่างไร ก็คือการสระผมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะสระผมเหมือนแชมพูทั่วไปเลยซึ่งเราเอาผมไปล้างน้ำแล้วเรียบร้อยก็ปั๊มแชมพูใส่มือนะคะปั๊ม faernes ใส่มือแล้วก็นวดให้ทั่วทั้งศีรษะแล้วก็ล้างออกค่ะน้ำแรกเนี่ยจะเห็นว่าไม่มีฟองเลยเพราะว่าเป็นการทำความสะอาดเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะอย่างล้ำลึกค่ะคุณผู้ชม สิ่งสกปรกกำลังถูกจับแล้วก็ถูกชำระล้างออกไปจากนั้นเมื่อเราล้างในน้ำที่หนึ่งแล้วใช่ไหมคะ ก็สระซ้ำอีกครั้งหนึ่งบีบ faernes เหมือนเดิมปั๊มใส่มือขยี้ให้ทั่วคราวนี้ในการสระครั้งที่สองคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีฟองแล้วใช่ไหมคะเนื่องจากศีรษะเราเริ่มสะอาดพอมีฟองแล้วปุ๊บอย่าเพิ่งล้างน้ำนี้ยังไม่ต้องล้างให้หมักฟองนั้นเอาไว้ค่ะคุณผู้ชมอย่างน้อยสุดเนี่ยสิบห้านาที ทำอย่างเงี้ยคุณผู้ชมทำทุกวันนะคะใครมีเวลาจะสระแบบนี้ทั้งเช้าและเย็นก็ได้ใครไม่มีเวลาสระแบบนี้วันละหนึ่งครั้งจะเช้าหรือจะเย็นก็ได้เลือกสักหนึ่งเวลานะคะใครมีเวลาหมักนานกว่าสิบห้านาทีขอหมักนานกว่านี้ได้ไหมได้ค่ะจะสามสิบนาทีจะสี่สิบห้านาทีบางคนหมักเป็นชั่วโมงหรือหลายๆชั่วโมงเลยก็ยังหมักได้อยู่เพราะอะไรคะเพราะแชมพูนี้จะเข้าไปดีท็อกซ์ค่ะดึงเอาสารเคมีสารตกค้างฝุ่นละอองไขมันของเรานี่แหละ ที่ถูกผลิตขึ้นมาแล้วฝังแน่นเคลือบปิดรูขุมขนเอาไว้ให้หลุดออกมาให้หมดเลยนะคะเปิดหนังศีรษะให้มีความสะอาดเปิดรูขุมขนแล้วผมใหม่มันจะแทงงอกขึ้นมานั่นเองคุณผู้ชม พอคุณหมักได้ระยะเวลาที่พอใจแล้วนะคะก็เหมือนเดิมค่ะล้างออกเหมือนปกติล้างให้สะอาดเช็ดผมให้มันหมาด อีกหนึ่งเทคนิคที่ทำให้เห็นผลเร็วจริงๆค่ะ ปั๊ม faernes Hair Food ค่ะขวดสีทองนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะปั๊ม faernes Hair Food ใส่ไปที่มือค่ะแล้วก็นวดคลึงให้ทั่วทั้งศีรษะเน้นในบริเวณที่ผมบางเป็นพิเศษเน้นในบริเวณที่ปลายผมแตกนะคะ ลูบไล้ไม้ทั่วทั้งเส้นผมก็ได้ด้วยทำแบบนี้ค่ะทุกวันแค่นั้นเองคุณผู้ชมค่ะปัญหาเส้นผมของคุณเนี่ยจะหมดไปค่ะง่ายใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมภาพวีดีทัศน์ค่ะวิธีการใช้แชมพู faernes อย่างถูกต้องจะได้เห็นผลกันถ้าใช้ไม่ถูกต้องไม่เห็นผลแน่นอนกล้าบอกตรงนี้เลยนะคะถ้าใช้ถูกต้องเห็นผลแน่นอนทุกคนด้วยค่ะจบจากจบจากวิดีทัศน์แล้วนะคะคุณผู้ชมกลับมาในรายการเดี๋ยวเราจะเปิดรับสายเหมือนเดิมค่ะวันนี้เต็มที่เลยนะคะแปดสายนั่นเองค่ะผ่านหมายเลขเดิมของเราจดไว้เลยค่ะศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้าทุกสายที่โทรเข้ามาไม่ว่าจะเคยใช้ไม่เคยใช้คุณมีสิทธิ์ได้ร่วมลุ้นรับของรางวัลท้ายรายการเหมือนกันทุกท่านเลยตอนนี้ค่ะเราไปชมวิดีทัศน์วิธีการใช้แชมพู faernes อย่างถูกต้องและเห็นผลกันค่ะ
ด่วนไม่อยากหัวล้านฟังทางนี้แชมพู faernes ช่วยคุณได้ เคล็ดลับการใช้ faernes ให้ถูกวิธีและเห็นผลจริง หนึ่ง. สระทุกวัน สอง. วันละสองครั้ง ครั้งแรกสระด้วยแชมพู faernes และล้างออก ครั้งที่สองสระด้วยแชมพู faernes นวดและหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีขึ้นไป แล้วล้างออก สาม. เช็ดเส้นผมให้หมาดๆปั๊ม faernes Hair Food ลงบนฝ่ามือ และคลึงบริเวณที่ต้องการ เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ควรใช้คู่กับ faernes Hair Food สินค้ารับประกันความพึงพอใจ โทรด่วน ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม เก้า สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก เสียงจากประสบการณ์ผู้ใช้จริง
ตอนแรกก็เกิดอาการผมร่วงแล้วก็ไม่สบายใจ พอมาใช้ faernes รู้สึกดีขึ้นผมผมขึ้นขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และก็ความแตกต่างก็ดีขึ้น
จากที่เคยผมหลุดร่วงและผมบาง มันก็จะทำให้ผมดูหนาขึ้น ดูดีขึ้นดูมีสุขภาพผมดีขึ้น มีน้ำหนักอะไรเงี้ยค่ะ
ด่วนไม่อยากหัวล้านฟังทางนี้แชมพู faernes ช่วยคุณได้เคล็ดลับการใช้ faernes ให้ถูกวิธีและเห็นผลจริง หนึ่ง สระทุกวัน สอง วันละสองครั้ง ครั้งแรกสระด้วยแชมพู faernes และล้างออก ครั้งที่สองสระด้วยแชมพู faernes นวดและหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีขึ้นไป แล้วล้างออก สาม เช็ดเส้นผมให้หมาดๆปั๊ม faernes Hair Food ลงบนฝ่ามือและคลึงบริเวณที่ต้องการเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดควรใช้คู่กับ faernes Hair Food สินค้ารับประกันความพึงพอใจโทรด่วน ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม เก้า สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก เสียงจากประสบการณ์ผู้ใช้จริง
ตอนแรกก็เกิดอาการผมร่วงแล้วก็ไม่สบายใจ พอมาใช้ faernes รู้สึกดีขึ้นผมผมขึ้นขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และก็ความแตกต่างก็ดีขึ้น
จากที่เคยผมหลุดร่วงและผมบาง มันก็จะทำให้ผมดูหนาขึ้น ดูดีขึ้นดูมีสุขภาพผมดีขึ้น มีน้ำหนักอะไรเงี้ยค่ะ
ด่วนไม่อยากหัวล้านฟังทางนี้แชมพู faernes ช่วยคุณได้เคล็ดลับการใช้ faernes ให้ถูกวิธีและเห็นผลจริง หนึ่ง สระทุกวัน สอง วันละสองครั้ง ครั้งแรกสระด้วยแชมพู faernes และล้างออก ครั้งที่สองสระด้วยแชมพู faernes นวดและหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีขึ้นไปแล้วล้างออก สาม เช็ดเส้นผมให้หมาดๆปั๊ม faernes Hair Food ลงบนฝ่ามือและคลึงบริเวณที่ต้องการเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดควรใช้คู่กับ faernes Hair Food สินค้ารับประกันความพึงพอใจโทรด่วน ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม เก้า สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า หก เสียงจากประสบการณ์ผู้ใช้จริง
ตอนแรกก็เกิดอาการผมร่วงแล้วก็ไม่สบายใจ พอมาใช้ faernes รู้สึกดีขึ้นผมผมขึ้นขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และก็ความแตกต่างก็ดีขึ้น
จากที่เคยผมหลุดร่วงและผมบาง มันก็จะทำให้ผมดูหนาขึ้น ดูดีขึ้นดูมีสุขภาพผมดีขึ้น มีน้ำหนักอะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวชาวภูเก็ตนะครับ
นี่เสียงมาก่อนเลยแต่ภาพยังไม่มาค่ะด็อกเตอร์ค่ะเสียงแบบนี้แน่นอนเลยนะคะว่าแขกรับเชิญของเราค่ะแหมคิดถึงคุณผู้ชมมากๆเลยเห็นไหม
ผมก็คิดถึงเหมือนกันครับ
มาถึงปุ๊บเสียงมาก่อนเลยเดี๋ยวก่อนนะคะขอแนะนำกันก่อนค่ะแขกรับเชิญของเราในวันนี้แน่นอนค่ะสองท่านท่านแรกเลยค่ะต้องบอกว่าไม่มีท่านนี้ไม่มี faernes แน่นอนค่ะคุณสินชัยหรือว่าคุณใหญ่เจ้าของผลิตภัณฑ์ faernes นั่นเองนะคะแล้วก็หนึ่งท่านเสียงมาตั้งแต่ตอนต้นพูดก่อนนั้นอีกอะดรเดวิดหมอดูเทวดาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
คุณใหญ่สวัสดีค่ะ
ับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
ดรค่ะ ไหนๆด็อกเตอร์ก็มาแล้ว
ใช่ครับวันนี้ก็จะมา
มีข่าว
มีมีข่าวดีนะครับมีข่าวดีก็ผมว่ามีข่าวที่ดีดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าใครๆก็ พูดกันต่างๆนานานะครับที่นี้ผมก็ขอสวัสดีไปทั้งพี่น้องประชาชนและ จังหวัดภูเก็ตเกาะสมุยพังงาน แล้วก็ เกาะต่างๆก็แล้วกันเป็นนั้นว่า เพราะว่า พี่น้องประชาชนที่ทางภาคใต้ของเราเนี่ยนะอย่าวิตกและกังวลเพราะว่าเขาบอกว่าวันที่ยี่สิบแปดนี้เกาะของภูเก็ตนั้นจะร่มจมไปทั้งเกาะน้ำจะท่วมผมบอกว่าอย่า อย่าไปเชื่อและวิตกกังวลผมรับประกันว่าสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่เลวร้ายเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นกับประเทศไทยอย่างแน่นอนแต่ถ้าถามหาว่าคลื่นสึนามิจะเกิดไหมตอนนี้เรายังพูดอะไรไม่ได้แต่ในอนาคตค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงแต่ในปัจจุบันเนี่ยทำให้ดีดีให้ดีที่สุดเพราะว่าไม่ต้องวิตกและกังวล ผมหวังว่า พี่น้องประชาชนแต่ก็เราไม่ประมาทเราอยู่ยังไม่ประมาทเพราะฉะนั้นอะไรก็คงไม่ไม่เกิดกับเราอย่างแน่นอน เมื่อเราไม่ประมาทเมื่อไม่เกิดกับเราเราต้องเราก็ให้ระมัดระวังระวังดูแลไว้ว่ามันจะเกิดยังไงแต่วันที่ยี่สิบแปดเนี่ยเมษายนเขาบอกเกาะจะร่ม
ค่ะ
น้ำจะท่วมมันไม่เกิดอย่างแน่นอนผมรับประกันนะเพราะฉะนั้นอย่าวิตกกังวลอย่าหวั่นไหวจิตใจ
อืม เป็นข่าวโคมลอย
เป็นข่าวคอมรอยก็เหมือนเมื่อ
โคมลอย
ครบร้อยเมื่อเมื่อสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ใช่ไหมครับ เขาบอกว่าปลาบูบอกว่าจะเกิด ที่ เขื่อนของภูมิพล
ดิฉันปลาบู
ที่ที่ภูมิพลบอกว่าจะจะเกิดขึ้นนะเขาบอกว่าจะเกิด ว่าเขื่อนเนี้ยจะถล่มลงมาแผ่นดิน แล้วน้ำจะท่วมทะลักอย่างแน่นอน แต่นั้นก็สรุปสรุปแล้วมันก็ไม่ได้เกิดนะไม่ได้เกิดเพราะฉะนั้น มันเป็นสิ่งเขาบอกปลาบูปลาบูเนี่ยจริงๆแล้ว มีคนคนหนึ่งเนี่ยก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรประเภทก็คือเขาเรียกว่าปากคนเราคิดอะไรคือว่าเขาเรียก imagine หรือว่าจินตนาการไปเลยว่ามันจินตนาการสูงบอกโอ้ยเดี๋ยวมันต้องเกิดแน่นอนเขื่อนภูมิพลเนี่ยจะต้องเกิดเขื่อนแตกอย่างแน่นอน
แล้วก็คือไม่เกิด
ไม่เกิดถ้ายัง
แล้วก็ตอนนี้ไม่ต้องตระหนกตกใจไปด็อกเตอร์มาการันตีให้แล้วนะคะว่าภูเก็ตไม่จมแน่นอน
ตุ๊ แน่นอน
เป็นข่าวเป็นข่าวโคมลอยมาจากการที่ในโรงพยาบาลมีผู้หญิงสองคน
เพราะว่า ไม่ เอ่อแล้ว คือคือผมผมผมจะบอกว่า
ลุกขึ้นมาเหมือนแบบผีเข้าอะไรอย่างนี้แล้วก็มาบอกว่าภูเก็ตจะจมนะ
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่อันนี้ไม่ ไม่ไม่ใช่อันนี้ผมผมต้องอธิบายให้พี่น้องประชาชนก่อนนะครับคือว่า อย่างเขื่อนเนี่ยไม่จมนะฮะแล้วสุดท้ายนี่ก็
เกาะค่ะด็อกเตอร์
ไม่ใช่เขื่อนเขาจะถล่มเมื่อเมื่อปีห้าสี่
อ๋อเขื่อน
เขื่อนตรงนั้นเขื่อนภูมิพล
เขื่อนไม่แตก
ไม่แตก
เกาะไม่จม
ไม่จม
ค่ะ
มันคือทำไมมัน ทำไมมันจะเกิดอย่างนั้นได้ยังไง เพราะเขื่อนเนี่ยมันเป็นที่คนเราทำมาสร้างมาเนี่ยอย่างอย่างหนาแน่นเพราะฉะนั้นเขื่อนก็เปรียบ
ค่ะ
เสมือนที่ทะเลสาบทะเลสาบนั้นก็ ทำยังไงมันจะ แผ่นดินจะไหวสัก สิบลิตรก็ไม่เกิดเพราะว่ามันจะเกิดได้ยังไงก็คนเราเนี่ยปากว่าโอ๊ยมันจะต้องเกิด เขาเรียกว่าอยากจะดังอยากจะเผื่อมันจะดังขึ้นมา ในที่สุดก็ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดที่เลวร้ายอย่างที่คิดปลาปลาบูก็เป็นสิ่งที่เขาเขาเขาสมมติขึ้นมานะจริงๆไม่ได้มีเขาว่า
ค่ะ
ไม่มีไม่เรื่องเรื่องปลาบูนี่เพราะว่าทุกคนก็ยังเข้าใจว่าเกิดได้บางคนโอ๊ยด็อกเตอร์ขามันจะเกิดจริงไหมโอ้ผมบอกไม่เกิดการันตีแต่ผมรับประกันเลยนะว่าเขื่อน ก็ไม่เกิดแล้วก็เกาะภูเก็ตไม่จมแน่นอนพี่น้องชาวภูเก็ตอย่าวิตกตระหนกแล้วก็อย่าตื่นเต้นนะครับทำ
อ่าวางใจได้เชื่อมั่นได้เลย
ใช้ชีวิตแบบสบายได้ผมรับประกันถ้ามันเกิดขึ้นผมจะรับผิดชอบเองถ้าเกิดขึ้นที่ภูเก็ตนะถ้าเกิดขึ้นผมจะแจกเลยคนละห้าล้านบาทนะครับให้มารับเลยถ้าคือบ้านเรือนเสียหาย
สิ่งเดียวเลยที่เราทุกคนต้องทำค่ะ
สิ่งเดียวเนี่ย
ตอนนี้ก็คือต้อง
ต้องทำมาหากินเดือนหน้าต่อไปใช้ชีวิต
อนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมด้วยเพราะมันแย่ลงทุกวันทุกวันนะคะจากการใช้ทรัพยากรของเรานี่แหละ
อนุรักษ์ไว้นะ เพราะเพราะฉะนั้นเรา คือว่าเราห้ามทำทรัพยากรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนแล้วไว้ใจวางใจเชื่อผมได้ว่า ภูเก็ตจะไม่เกิดสิ่งที่เลวร้ายอย่างแน่นอนน้ำปีนี้อย่าว่าในประเทศไทยก็ไม่มีคำว่าท่วมแต่ต้องยกเว้นนิดหนึ่งว่าอยุธยาปทุมธานีเนี่ยมันจะท่วมเป็นน้ำขังที่เล็กน้อยมันจะเกิดขึ้นทุกปีอยู่
ก็ท่วมทุกปีอยู่แล้ว
เขาเขาท่วมทุกปีของเขาเพราะฉะนั้นเราเราเราไม่นับนะเป็นเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะฉะนั้น
อ่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ขอขอบคุณพี่น้องภูเก็ตนะฮะขอบคุณมากๆครับ
โอเคค่ะ แถลงการจากดรเดวิดหมอดูเทวดาของเรานั่นเองนะคะ จะได้สบายใจกันว่าน้ำไม่ท่วมแน่นอน อย่างอันนี้ก็เป็นข่าวลือ
ใช่ครับ
แล้วก็กระทบไปถึงไม่ใช่แค่ภูเก็ตค่ะ กระทบไปถึงแม่ของน้องปอย ตรีชฎา เขาบอกว่าผู้หญิงที่ลุกขึ้นมากรีดร้องโรงพยาบาลเป็นแม่ปอย
อ่าใช่
ซึ่งแม่ปอยบอกว่า แม่ปอยอยู่บ้านแม่ปอยไม่ได้อยู่โรงพยาบาล
ทำให้เศรษฐกิจแย่ ไม่ทำ
ไม่จริงเลยค่ะ ไม่มีมูลใดๆทั้งสิ้น
ไม่ พวกนี้มันเพ้อเจ้อเพ้อเจ้อแล้วสร้างข่าว
มาที่แชมพูของเราดีกว่าดรค่ะ
นะครับ เมื่อเรายังมีข่าวดีๆให้พี่น้องภูเก็ตนะเมื่อพี่น้องภูเก็ตก็อย่าลืมนะเรามีแชมพูมาขายแล้วก็เกี่ยวกับเส้นผมในตรงของท่านถ้ามีปัญหาเส้นผมผมร่วงหนังศีรษะร้านเนี่ยของเราเฟรเนตเราแก้ให้ท่านได้ครับไม่มีปัญหาครับสามารถนะครับ
อ่า นะคะแล้วก็หมาย
เอส เอ็ม เอส นี่
หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะคะ ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า แฟนด็อกเตอร์โทรมาไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้นั่นเองนะคะเอาล่ะค่ะ เดี๋ยวในระหว่างนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมคะยังรับสายโทรศัพท์เหมือนเดิมค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า นั่นเองนะคะ โฟนอินมาหน้าไมค์ค่ะ วันนี้รับเต็มที่โควต้าเลยก็คือ แปด สายค่ะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ ซึ่งผู้โชคดี สอง ท่านใน แปด ท่านนี้จะได้รับผลิตภัณฑ์ของแชมพู faernes ไปค่ะ ทั้งแชมพู faernes แล้วก็ faernes Hair Food คู่กันไปเลยนะคะ สองท่านลุ้นกันว่าใครจะโชคดี โทรเข้ามาในรายการได้เลยค่ะ เอส เอ็ม เอส ของเราค่ะ สี่ ห้า สาม ห้า แปด แปด ห้า นะคะ บอกว่าช่วงนี้ร้อนมาก หัวมันเร็วและร่วงเยอะมากเลยครับ ด็อกเตอร์ค่ะ
อ๋อเพราะนั้นก็ เฟรเดสช่วยท่านได้
ค่ะ
หัวมันเส้นผมมัน นะครับ
ค่ะ
ของเราช่วยท่านได้ ถ้าท่าน เชื่อใจเราแล้วไว้วางใจของสินค้าของเรา
อืม
ท่านมาบริโภคดูนะครับ
ค่ะ
ยินดีนะครับบริบริโภคดูสนใจก็ติดต่อเข้าใน call center ของเรา เราบริการหรือว่าติดต่อกับผมก็ได้นะครับผมก็ยินดีบริการนะครับโทรเข้าเบอร์มือถือผมก็ได้นะ
แน่นอนเลย แน่นอนเลย ค่ะ
ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก เก้า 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 สามตัว ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก เก้า เก้า สามตัวนะครับเรามีจำหน่ายให้ท่านทั่วประเทศเวลานี้แล้วก็รับส่งให้ท่านทั่วประเทศ faernes นั้นช่วยท่านได้จริงๆครับผม
ช่วยได้เลยทีเดียวแล้วก็
เรากล้ารับประกัน
ตรงประเด็นเป๊ะเลย
ของจริง
นะคะเพราะว่าพออากาศร้อนหนังศีรษะมันเนี่ยถ้าเกิดไม่มีการ
ยิ่งมากขึ้น
ทำความสะอาดอย่างล้ำลึกไขมันต่างๆมันก็จะเกาะแล้วก็
อืม
ใช่
แน่น
อืม
ทั้งไขมันและเกลือจากเหงื่อค่ะ
อืมถูก
มันมันจะระเบิดออกมา
มันจะ ผสมรวมกันถ้าเกิดคุณไม่ได้รับการทำความสะอาดที่ล้ำลึกจริงๆเนี่ยมันก็จะเกาะแล้วก็เคลือบอยู่บนหนังศีรษะแล้วก็จะก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องของผมร่วงหรือผมใหม่ไม่งอกขึ้นมาในอนาคตนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะคุณผู้ชมก็ต้องบอกเลยนะคะว่าใครมีปัญหาแบบนี้ฤดูร้อนแบบนี้ faernes เหมาะกับคุณมากๆนะคะแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกด้วยค่ะคุณผู้ชมว่าสามารถหาซื้อ
อืม
faernes ได้ง่ายขึ้นไปอีกแล้ว
ใช่แล้วครับ
ได
เดอะมอล้ล์ใช่ไหมกับบางกะปิใช่ไหม
เอามีเดอะมอลล์บางกะปิ
แล้วก็
นะฮะไปดูล็อกที่ใกล้ๆล็อกยี่สิบเจ็ด
แล้วก็ที่ไหนอีกนะที่
และที่รามสองไปดูตรงที่เสาที่เขาเขียน
ลำสองอีกนะ
healthy
อ่า
ค่ะ
ครับ
แล้วตรงตรงตรงไหนอีก
เดี๋ยว
งามวงวาน
งามวงวานโอ้ใกล้ใกล้ใกล้บ้านผมนั่นเองนะครับ
นะฮะล็อกที่ ใช่แล้ว ล็อกยี่ ยี่สิบแปดหรือสามสิบยังไม่ได้ละครับแล้วก็ที่บางแค
อืมนะคะ
หรือถ้าง่ายๆก็ติดต่อทางเรา
อ่ะได้
เราก็จะส่งให้ได้เหมือนกันถ้าท่านท่านขี้เกียจไปเดินห้างหรืออะไรเนี่ยถ้าท่านมีโอกาสก็ท่านท่านเดินไปได้นะครับ
ใช่
นี่เลยนะคะแล้วก็
ช่วยได้จริงๆนะครับหนังศีรษะร้านหัวร้านเส้นผมร่วงคนเป็นมะเร็งมะเร็งเนี่ยนะ หัวร้านจากให้บำบัดใช้เคมีเนี่ยนะมาใช้ของเราเนี่ย ผมนี่ขึ้นเป็นตั้งๆเป็นโอ้นะครับกลายเป็นว่าฟื้นชีพทันทีเลยเส้นผมเนี่ย
นะคะตอนนี้ด้านล่างนะคะที่เป็นอักษรตัววิ่งอยู่คุณผู้ชมค่ะก็จะเป็น The Mall สาขาต่างๆนะคะแล้วก็จุดที่มีวางขาย
ห้าสาขา เดินไปเลย
ไปเนี่ยเดินไปที่จุดจุดนั้นเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
ใช่
สินค้ายังเท่าเดิมถูกไหม ใช่ใช่แบบ
ราคาเท่าเดิม
ราคาก็ยังเท่าเดิม
ไม่เปลี่ยน
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลง
ราคาเท่าเดิมไม่ไม่ได้ขึ้น
หัวใจเราสามท่านก็ยังไม่เปลี่ยนนะ
ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าน้ำมันก็จะขึ้นค่าไฟก็จะขึ้นแต่
หัวใจก็ไม่เปลี่ยน ใช่
faernes ไม่ขึ้นราคาค่ะคุณผู้ชมค่ะยังคงตรึงราคาไว้ให้คนไทยเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่แก้ปัญหาเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะได้อย่างแท้จริงด้วยค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องของเส้นผมหนังศีรษะอยู่อยากจะปรึกษาโทรเข้ามาในรายการได้เลยค่ะตอนนี้เลยนะคะศูนย์
ไม่ไม่เปลี่ยน ราคาดั้งเดิม
สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า นั่นเองค่ะหรือใครเคยใช้อยู่แล้วอยากจะเอาความประทับใจมาเล่าในรายการก็ได้หมายเลขเดียวกันใครโชคดีท้ายรายการต้องติดตามนะคะจะได้ผลิตภัณฑ์ของ faernes ไปใช้ฟรีเลยสองท่านด้วยกันค่ะประกอบด้วยแชมพู
ใช่ครับ
faernes นะคะขวดใหญ่เลยหนึ่งขวดแล้วก็
แต่วันนี้
faernes Hair Food ค่ะ ห้ามิลลิลิตร คู่กันอีกหนึ่งขวดให้คุณไปเลย
ครับรีบ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับแต่วันนี้ผมผมจะบอกไว้ก่อนนะผมจะเป็นคนจับแล้วนะวันนี้
อืม แล้วก็จะจับเหรอ
ได้วันนี้ผมจับเองวันนี้จับวันนี้
แล้วก็จะจับ
นี่ไง
ใช่
ดีใจ
ดีใจครับที่สามารถหาซื้อได้ง่ายขึ้นแล้วถูกใจสุดๆเลย
แสดงว่าไปซื้อดีเดอะมอลล์มา
นะคะดรดีใจกับเขาด้วยเนาะ
ครับ อ๋อดีใจด้วยครับที่
แต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าไปเดี๋ยวหมอก็ยังขี้เกียจอยู่โทรให้ดรส่งให้ดีกว่า
ใช่ครับครับโทรเข้าเบอร์มือถือผม
เบอร์อะไรคะดรขา
ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก เก้า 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก เก้า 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 ครับถ้าใครขี้เกียจไปหรือว่าไม่สะดวกผมจะส่งให้ถึงบ้านท่านให้ถึงที่เลยครับจุดหมายปลายทางอย่างแน่นอนครับ
นี่เลย แน่นอนเลยทีเดียวค่ะและตอนนี้ประกาศค่ะคุณผู้ชมค่ะจากที่ faernes หมดสต็อกไป
งานตอนนี้มีของมาแล้วครับ
ก่อนที่จะอยู่สงกรานต์ตอนนี้มาแล้ว
มาแล้วครับมาเยอะแยะแล้วครับ
มาแล้วครับ
เยอะแยะล็อตใหญ่เลย
สินค้าเราไม่ขาดแน่นอนรับประกัน
แน่นอนนะคะมาล็อตใหญ่สะใจเลยตอนนี้สั่งได้เต็มที่นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะตัวแทนจำหน่ายเก่าผู้ใช้ใหม่ผู้ใช้เก่าหรือ
ใช่ ครับ เรายินดีต้อนรับเป็นสมาชิกของเราตลอดกาลนะครับ
ตัวแทนจำหน่ายใหม่ก็ได้
ตัวแทน ได้ได้ทั้งนั้นครับยินดีนะครับทั่วประเทศครับ
อ่า นะคะใครที่สนใจอยากจะร่วมทำธุรกิจกับ faernes ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วในขณะนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็ใช้เวลาในการยืนหยัดอยู่ในตลาดแชมพูนะคะมายาวนานมากมีผู้ใช้ต้องบอกว่ามากมายเหลือเกินค่ะแล้วก็เป็นผู้ใช้ที่ซื้อแล้วซื้ออีกในขณะเดียวกันก็ยังมีผู้ใช้ใหม่เข้ามาสมทบอย่างต่อเนื่อง
ถูกต้องครับ
ขยายใหญ่จริงๆสำหรับครอบครัว faernes ค่ะการจะมาเป็นตัวแทนจำหน่าย faernes เนี่ยคุณไม่จำเป็นจะต้องมีร้านขายของก็ได้ไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องมีร้านเสริมสวย
ถูกต้องครับ อยู่บ้านเป็นแม่บ้านเฉยๆก็สามารถขายได้และจำหน่ายได้นะครับ
อืม
เป็นพนักงานบริษัทก็ขายได้
เพราะไม่ ถูกต้องเป็นพนักงานบริษัทก็ได้หรือท่านจะเป็นนางเอกหนังเป็นดาราเป็นนางเอกลิเกท่านก็ขายได้
ได้หมดเลยคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรคะง่ายมากๆดรค่ะการ
นะครับ ใช่ต่อให้ท่านจะเป็นรปภ
ก็ขายได้
หรือเป็นยามก็ขายได้เช่นกัน
การลงทุนเนี่ยไม่
นะครับการลงทุนไม่
ไม่ต้องมาเยอะแยะใหญ่โต
การลงทุนไม่มีการไม่มีขวางกั้นสามารถเปิดเสรีให้ท่านได้ครับ
แน่นอนเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะได้นี่เลยนะคะป้ายข้างหลังแบบนี้นะคะ X banner แบบนี้ซึ่งจะมีทั้งชื่อของคุณหรือเป็นชื่อร้านของคุณอะไรก็ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจะมาแทนตรงคำว่า call center เห็นไหมคะและช่องที่เป็นหมายเลขโทรศัพท์สองเบอร์นี้นะคะก็จะเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณนั่นแหละ
อืม อืม
และคุณก็นำป้ายนี้ค่ะไปตั้งที่ใดๆก็ได้
อืม
อยู่อพาร์ตเมนต์ตั้งหน้าห้องก็ได้คุณ
อืม
ขอให้คุณมีความสามารถและตั้งใจอย่างเดียวและคุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
ผู้ชม แล้วจากการที่เราได้ไปสำรวจมาแล้วคุณผู้ชมค่ะผู้ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วเอาแค่ป้าย X banner ไปตั้งเนี่ย ขายดิบขายดีกันทุกท่านเลยและการลงทุนเท่าไหร่เราถึงจะได้ป้าย X banner จากทาง faernes ค่ะคุณผู้ชมลงทุนแค่ หนึ่งหมื่น กับอีกนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ หนึ่งหมื่น กับอีกนิดหน่อยเนี่ยไม่ใช่เงินเสียเปล่านะคะ
เดี๋ยวเขาถามว่าหนึ่งหมื่นนิดหน่อยเท่าไหร่ประมาณหนึ่งหมื่นสามพันกว่าใช่ไหมสามพันหรือสี่พัน
ก็เอ่อหนึ่งหมื่นหกพัน
หนึ่งหมื่นหกพันบาท
นะคะ
โอ้แค่นั้นจิ๊บจ้อย
คือค่าของสินค้าหมดเลยคือราคาสินค้าไม่ใช่เงินเสียเปล่าเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่มี
มีแต่ได้ก็ได้นะครับ
ไม่ใช่เงินแรกเข้าไม่ใช่เงินสมาชิกไม่ใช่เงินอะไรเลยเงินค่าสินค้าอย่างเดียวคุณจะได้สินค้า
แล้วสินค้านั้นคุณก็เอาใช้ได้จำหน่ายได้ขายได้ด้วยใช้ได้ด้วย
นั่นก็เอาถูกต้องค่ะเอาไปขายเลยนะคะ
ครับ
จำนวนเยอะเลยแล้วก็ยังมีของแถมอีก
อืม
ทางคุณสินชัยแถม hair food ให้คุณไปขายด้วย
อืม
ใช่ครับ
คุ้มมากๆคุณผู้ชมค่ะใครสนใจนะคะก็สามารถโทรเข้าไปสอบถามในเรื่องของเงื่อนไขได้ที่ call center นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นหมายเลข call center ให้นะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาซื้อก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายขึ้นนะคะ
น่าจะสะดวกสบายฝนตกฟ้าร้องท่านก็สามารถไปซื้อได้ใกล้บ้านของท่านนะครับ
อ๋อ เอส เอส ถามมาค่ะว่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศหรือเปล่าครับ
อ๋อเราคิดค่าค่าส่งทั่วประเทศเนี่ยเราคิดครั้งละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับคุณสินชัยครับ
ครับ
ใช่ใช่เราเราคิดครั้งละหนึ่งร้อยบาท
ครับ
อืมนะคะ
คุณจะมากเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราคิดครั้งละหนึ่งร้อยบาทคุณจะซื้อสักสิบโลเราก็คิดค่าส่งร้อยบาทใช่ไหมครับ
อ๋อแค่นั้นเอง
ใช่เราจะส่งด่วนให้ท่านถึงบ้านเลยครับ
ส่งด่วนเลยนะคะ
ถึงบ้านนะครับ คุณสั่งซื้อเราวันนี้ พรุ่งนี้ถึงบ้านท่านไม่ไม่ไม่เกินเมื่อรืน
อืม ค่ะ
นะครับ
ภาย
รับรองถึงเลย
ภายในไม่เกินอ่ะไม่เกินสามวัน
ไม่เกินสองวันพอ
อืม
เต็มที่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่
เต็มที่เลยครับ
โทรมาหาดรเดวิดเลยครับเบอร์
นี่เลยได้เลยดรเบอร์อะไรนะคะ
ใช่ครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก เก้า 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก เก้า เก้า เก้าสามตัวนะครับผม
นั่นเอง นะคะ
หนึ่งร้อยบาทส่งให้ท่านทั่วประเทศแล้วครับ
ทั่วประเทศเลย
สักสิบโลยี่สิบโลก็ผมคิดแค่หนึ่งร้อยบาทไม่เกินสองวันถึงบ้านท่านเด็ดขาดเลยครับ
อืม
แน่นอนเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะและต้องบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังบูมมากในแถบภาคอีสานด้วย
ครับ บูมจริงๆครับ
ใช่ครับ
ขอนแก่นนะคะตอนนี้ต้องบอกเลยว่า
ขอนแก่นภาคใต้ภาคใต้เนี่ยนะกำลังบูมแบบถล่มทลายเหมือนกัน
ค่ะ
ยิ่งเฉพาะขอขอบคุณพี่น้องชาวใต้ที่อุดหนุนมากตั้งแต่นครศรีธรรมราชนี่แถวสุราษฎร์เกาะสมุยภูเก็ตหาดใหญ่สงขลาขอบคุณมากครับพี่น้องสงขลานะแถวปัตตานียะลาก็มีนะนราธิวาสเราเยอะ
ค่ะ อืมแล้วก็มีการส่งไปต่างประเทศด้วย
ใช่ครับของ
ครับ
เรามีลูกค้าต่างประเทศด้วย
ของผมนี่รู้สึกว่าที่ ฝรั่งเศสแล้วก็เขาเขามานะครับเพราะเขาเป็นลูกค้าผมแล้วก็
อืม
กัมพูชา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ฝรั่งเศสแล้วก็ เยอรมันก็มีนะครับเยอรมันก็มี
ค่ะ อืมนะคะก็หลายๆคนคือคุณอย่าบอกบางคนก็ซื้อไปใช้เองที่ต่างประเทศคนก็สั่งจากเมืองไทยไปแล้วก็ไม่ขายค่ะ
ใช่ครับ แต่ก่อนเขามาถามผมว่าเอ๊ะคนที่ทำงานแบงค์ผู้จัดการแบงค์เขาจะได้ผลจริงไหมด็อกเตอร์ผมโอ้ผมมารับประกันถ้าไม่ได้ผลมาเอาเงินคืนเลยผมว่าได้
<laughs> อ่า นี่เลย
ในที่สุดผู้จัดการแบงค์ ซิตี้แบงค์ธนาคารกรุงเทพออมสินเขามาใช้บริการผมว่าโอ้แน่นอนผมว่าจากเส้นผมร่วงตอนนี้เขาบอกไม่ร่วงแล้ว
ไม่ร่วงแล้วนะคะ
ใช่ใช้แล้วดีมากใช้ได้ผลยาว
แล้วก็ยังมีผมใหม่ขึ้นได้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วเป็นในราคาที่
แล้วแข็งแรงด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็เป็นราคาที่
ที่ถูกนะบางคนใช้ สองพัน ก็ไม่มีผลอันนี้ของเราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นได้ผลได้ พลอยได้นี่ดีผลพลอยได้ได้ดีแล้วเด็ดขาดเลยนะใช้แล้วโอ้แน่นอนแล้วเส้นเส้นผมจะไม่ร่วงเลยแข็งแรงปุ๊บเลยเหมือนคนเรากำลังโครงสร้างกำลังเอ่อเกิดใหม่แล้วเป็นเด็กสามขวบสี่ขวบแข็งแรงวิ่งอย่างนั้นเลย
วิธีการใช้ใช้ยังไงคะดรขา
อ๋อวิธีการใช้นี่ง่ายมากครับครั้งแรกคุณล้างน้ำแล้วก็ สระทิ้งก่อนหนึ่งครั้งแล้วครั้งที่สองคุณสระไว้หมักไว้ประมาณสิบถึงสิบห้านาทียี่สิบนาทีคุณหมักไว้เลยหมักไว้สามสิบนาทีก็ได้ยี่สิบนาทีถึงสามสิบแล้วก็คุณก็ล้างทิ้งแล้วเราก็เช็ดหัวให้มันหมาดแล้วก็เอาไอ้
ค่ะ
hair food เนี่ยนะใส่บนบนที่มือแล้วก็ขยี้ตรงหนังหัวศีรษะตรงกลางนะใส่เข้าไปแล้วก็แค่นั้นครับเส้นผมท่านจะได้ผลทันทีไม่เกินสองอาทิตย์เนี่ยได้ผลยาวขึ้นทันทีเห็น
ค่ะ อ่า
อืม
ผลทันใจนะครับ
อืม
แน่นอนเลยนะคะแล้วคุณผู้ชมที่นั่งรับชมอยู่ตอนนี้นะคะก็ยังสามารถโทรเข้ามาในรายการได้อยู่นะคะต้องบอกเลยว่าเปิดรับสายแล้วนะคะศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้านั่นเองย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้าโทรเข้ามาเลยครับ
อืมนะคะแน่นอนเลยค่ะว่าจะมีผู้โชคดีได้รับผลิตภัณฑ์ไปใช้ฟรีแน่นอนเลยใครที่บอกเคยโทรมาแล้วไม่ได้อย่าเพิ่งท้อนะวันนั้น
ใช่ครับ ผมคิดถึงมากนะถ้าใครคิดถึงผมกรุณารีบเข้าโทรเข้ามาเลยนะถ้าใครคิดถึงผมนะ
อ๋อ วันนั้นเนี่ยไม่มีดวงวันนี้อาจจะมีดวงก็ได
ผมก็คิดถึง ใช่ครับผม้ใช่ถูกต้องวันนั้นท่านไม่มีดวงแต่วันนี้ท่านอาจจะมีดวงกับผมก็ได้นะ
เดี๋ยวสายโทรเข้ามาดรดูเลยนะคะว่าวันนี้จะได้แชมพูหรือเปล่า
อ่า ใช่ถูกต้องครับ อ๋อ ผมคิดถึงมากรีบๆโทรครับรีบๆ
<laughs> นะคะอ่ะอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมบางคนอาจจะมีคำถามว่าอ้าวแชมพูเนี่ยทำไมถึงเอามาหมักผมเคยได้ยินแต่เอาครีมนวดมาหมักผมหรือว่าทรีทเมนต์มาหมักมาหมักผมแชมพู faernes ทำไมต้องหมักอะคะ
อ๋อทำไมต้องหมักใช่ไหม
ค่ะ
ก็เหมือนเอ่อสมมุติน้องนันเนี่ย บังเอิญมีดบาดใช่ไหมครับแล้วเป็นแผล
ค่ะ